สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมแม็กครับ
สวัสดีครับผมนัทครับ
สวัสดีครับผมนุนิวครับ
นะวันนี้เรามาเจอกันมาร่วมงาน
ครับ
ใช่ครับเป็นงานกาล่ารอบสื่อภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่า อะไรกูรักมึงนะครับผมใช่ฮะ
นิวเห็นวันนี้ฉายเดี่ยว
อืม
อ๋อใช่ครับวันนี้เฮียติดธุระครับก็วันนี้ก็เลยมาคนเดียวเลยเหงาเหงานิดหน่อยครับแต่ว่าไม่เหงาหรอกเพราะว่าก็มีทุกคนอยู่ด้วย
ใช่เฮียไปออกกอง ใช่ครับเฮียไม่อยู่เพื่อนพร้อมดูแลเสมอฮะ อ่า
แล้วก็จะ
เดี๋ยวผมดูแลแทนเฮียเหลียนเองฮะ
อ่า
<laughs> ควบสองวันนี้ควบสอง
คนเดียวยอมคนเดียวยอมเหรอ
<laughs>
คนเดียวยอมแต่ว่าเฮียเหลียนยอมไหมอะไม่รู้ ยิ่งห่วงๆอยู่ด้วย
ฝากถึงเฮียเหลียงหน่อยซิ
บอกเฮียเหลียนไม่มาพลาดแล้ว
อ่า เออบอกเลยว่าวันนี้นุนิวเพื่อนผมน่ารักมากๆครับเฮียพลาดจริงๆ
<laughs>
อ่า
ครับผมเดี๋ยวดูแลให้เดี๋ยวดูแลให้
เข้าเรื่องก่อนเลยซีรีส์เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ครับผม
ใกล้ปิดกล้องยัง
อ๋อตอนนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมเหลือถ่ายทำแค่อีก2คิวสุดท้ายแล้วฮะ
ใช่ประมาณ 2คิวครับก็จะจบแล้ว
ใช่ฮะ ใช่สำหรับนิ่งเฮียของเรานะครับ
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่แบบว่า
อ่า
teaser ออกไปโอ้โหได้รับแบบตอบรับดีมาก
อ๋อ
อืมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคน
ใช่เป็นไง อืม
รอติดตามกันขนาดเนี้ยครับรู้สึก
รอติดตาม
ก็จริงๆเราก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังเราก็เลยแบบพยายามทำการบ้านเยอะๆพยายามกับตรงเนี้ยใช่ครับพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
ใช่ พัฒนาตัวเอง ใช่ซึ่งเพื่อนผมทำไว้ได้ดีมากด้วยครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามจริง
พี่ดูแลดีไหม พี่ดูแลดีหรือเปล่า
ๆอ่า
ๆดูแล
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
อ่า <laughs>
เออดูแลดีครับแต่ว่าอาจจะ
อ่า
ไม่เท่าคนคนหนึ่ง
อ่า ไหนไม่ต้องพูดถึงคนนั้นดูแลดีสุดแล้วคนนั้นดูแลดีสุด
อุ๊ยแต่อยู่กับเพื่อนก็
อ่า
มีความสุขเหมือนกัน
อ่าครับ <laughs> ตอบพูดดีครับเพื่อน
น้องนิวพูดถึงคู่นี้หน่อย
ครับ
อ่า
โอ้โฮพูดอะไร
พูดดีๆนะ
<chuckles>
<laughs> อืมเฮียเหลียนไม่อยู่ปกป้องนะ อืม
เป็นคู่ที่ คอยแบบช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีความคลั่งรักเป็นพิเศษนะ
อ่าเราก็ตามคู่คุณไปเนี่ยแหละครับข้างรักกันทุกวันเลย
<chuckles> เราก็รู้สึกว่าพี่แม็กกับน้าเทวี่คนเดียวแบบน่ารักช่วงนี้แบบน่ารักไม่ได้ช่วงนี้หรอกครับเป็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละน่ารักมามากๆช่วงนี้ก็จะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันนิดนึง
อืม อ๋อ อืม
ก็อาจจะไม่นิดหรอกแต่บางทีก็แบบแอบ อืมแอบเห็นแล้วก็แอบเขินเหมือนกัน อย่างวันนี้เขาก็มากันเป็นคู่แต่เราก็
น่ะ
โหวงเหวงนิดหน่อย
อันนี้เราตัดพ้อหรือเปล่าครับว่าเฮียไม่มาหา
แอบตัดพ้อ วันนี้เฮียติดธุระ
อ๋อ
ของเราซีรีส์เรา on เมื่อไหร่นะคะ
ผมก็จะ
ออนประมาณ
วัน
เดือนหน้าครับก็น่าจะประมาณกลางเดือนหน้าครับ
ใช่เดือนกุมภาพันธ์ ได้รับชมกันแน่นอนครับผม
ค่ะเวลาเราไปออกกองกันทีไรเนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอด
ครับ อืมใช่ก็
อืม
เป็นแบบกำลังใจกันไหม
เป็นกำโห
โอ้โฮเป็นกำลังใจที่
เรียกได้
เยอะแบบเยอะมากๆเลยครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเพราะว่า
ใช่ครับ
พอเราเข้าไปเห็นว่า Trend ติดอันดับสูงๆแบบแทบทุกคิวที่เราเล่นเลยเรารู้สึกดีใจมากๆมันทำให้การถ่ายทำของเราวันนั้นน่ะรู้สึกว่าเรามีพลังได้รับพลังอะไรสักอย่างมาแบบ
อืม ใช่ ใช่ครับ
รู้สึก
เรียกได้ว่า
รู้สึกปริ่มมากๆ
เรียกได้ว่าแบบว่าแบบตอนเช้านี่คือง่วงๆอยู่ใช่ไหมครับแต่พอแบบ8:30เริ่มเล่นเทรนปุ๊บแล้วแบบเทรนติดอันดับหนึ่งปั๊บนี่คือตาสว่างครับเหมือน ใช่เหมือนมีคนแบบซื้อกาแฟมาให้แบบสองสามช็อตเงี้ย
ตื่นเลย
มาแล้ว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 ไมค์มาแล้วไมค์เริ่มมาแล้วไมค์เริ่มมาแล้ว
ฮะ ใช่ อ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ย
ไมค์มายังไมค์มายัง
ไม่ ไม่อะไร
เนี่ยไมค์มายัง
อ๋อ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 พระเอกรอมาอยู่นี่เอง
โอ้โห รอนานมากแล้ว ครับผมบอกเลยว่า
อ่า
นี่ขนาดเราถ่ายอยู่นะฮะแฮชแท็กยังขึ้นติด top ตลอดเดี๋ยวซีรีส์ on บอกเลยครับว่า
ใช่ครับ
top ตลอดเหมือนกันเพราะว่าเราตั้งใจทำมาเต็มที่ครับผมอย่าลืมนะ 12 กุมภานี้นะครับผมใครยังไม่มีบัตรนะฮะ
ครับผม
pre-meet ได้ดู EP 1ด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
ใครที่
ที่นี่แหละ
อยากดูก็
ใช่อยากให้ทุกคนติดตามมากๆครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันสุดๆนะครับผม
ใช่ครับ
นี่
บอก
เยลลี่สองคนนี้นี่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมากเลยนะ แบบว่าน่ารักจริง
ตัวเองก็เหมือนกันแหละเนี่ย
ใช่ อ่า ครับผมก็สำหรับคนที่แบบว่าซื้อบัตรมางานทันนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับพวกเราได้ในงานนะครับผม
ครับ
ใช่
ส่วนใครที่ซื้อไม่ทันก็ตอนนี้ยังซื้อแบบไลฟ์ได้อยู่เนาะ
ออนไลน์ใช่
ดู
ใช่
ครับผม
ออนไลน์ครับ
เข้าไปที่ www.myfun.live ครับแล้วก็ซื้อบัตรมาเจอพวกเราได้เลย
ใช่ครับก็อยากจะให้มาดูกันเยอะๆด้วยนะครับ
อืม ใช่
ครับผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่เรายังไม่บอกว่าคืออะไรนะครับผมแต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้แน่นอนครับ
อ่า ใช่ แล้วก็มีโชว์ด้วย
เป็นการออก step อะไรอย่างนี้แต่
อืม
ครับผม
อา
แต่ยังไม่บอกว่า
อ่า
นิด <chuckles> นิด
อะไร
แสดงว่า step คุณดีใช่ไหมเนี่ยคุณจะออก step โชว์พี่ๆแฟนคลับเนี่ย
โอ้โหใช่ฮะบอกเลยว่าเราซ้อมกันมาหนักมากเพื่อให้ทุกคนไม่ผิดหวังนะครับผมพวกเราทำเต็มที่ครับผม
ใช่ครับ
จริงๆพวกเราก็เต็มที่เต็มที่จะพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเวลาเราแบบทุกเวลาเราเห็นทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันครับ
ใช่
อืม
นิว cover เพลงเป็นยังไงบ้างคะ
cover เพลงเหรอครับช่วงนี้ก็กำลังจะมีเพลงใหม่ที่ดูๆเอาไว้บ้างเหมือนกันครับก็อีกไม่นานก็น่าจะไปเข้าไปอัดเพลงใหม่แล้วครับก็รอติดตามด้วยนะครับ <chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณนะครัับขอบคุณครับ
บ